สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้ก็เป็นข่าวดีๆอีกข่าวหนึ่งนะครับ เมื่อกรุงเทพมหานครสามารถคว้าอันดับ หก เมืองประชุมนานาชาติระดับโลก รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาจากผลสำรวจการจัดอันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง เมืองทั่วโลกของ Gaining Aid ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำของโลกด้านอุตสาหกรรมไมซ์นะครับ ทั้งนี้ หนึ่งร้อยหนึ่ง เมืองที่ได้รับการสำรวจคัดเลือกมาจากรายชื่อเมืองที่มีการจัดประชุมนานาชาติจำนวนมากในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของ International Congress and Convention Association หรือว่า ไอ ซี ซี เอ ซึ่งเกณฑ์การพิจารณานะครับ คิดมาจากดัชนีวัดความสามารถในการแข่งขันของการเป็นจุดหมายการจัดประชุมนานาชาติ หรือว่า International Convention Destination Competitive Index ซึ่งประกอบด้วย โครงสร้างพื้นฐานความสะดวกในการเดินทางเข้าถึงเมือง ระบบโลจิสติก สมาคมวิชาชีพสาขาต่างๆ ความน่าสนใจในฐานะจุดหมายปลายทางของการเดินทาง และต้นทุนการดำเนินงานของผู้วางแผนและผู้จัดงาน ซึ่งผลสำรวจนะครับ ได้มีการจัดอันดับเมืองจุดหมายปลายทางการประชุมนานาชาติ สิบ อันดับแรกของโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสามารถเรียงตามลำดับได้ดังนี้นะครับ อันดับหนึ่งได้แก่ปารีสประเทศฝรั่งเศส อันดับที่สองได้แก่นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา อันดับที่สามได้แก่สิงคโปร์ อันดับที่สี่ได้แก่กรุงปักกิ่งประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน อันดับที่ห้าได้แก่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น อันดับที่หกได้แก่กรุงเทพมหานครประเทศไทย อันดับที่เจ็ดได้แก่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ อันดับที่แปดได้แก่บาร์เซโลนาประเทศสเปน อันดับที่เก้าได้แก่อิสตันบูลประเทศตุรกี และอันดับที่สิบนะครับ กรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา สำหรับกรุงเทพมหานครนะครับ มีการขยับอันดับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งได้อันดับที่แปด ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับเมืองเฉพาะในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก สิบ อันดับแรก กรุงเทพมหานครอยู่ในลำดับที่สี่ ซึ่งทั้ง สิบ เมืองในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ ได้แก่ สิงคโปร์ ปักกิ่ง โตเกียว กรุงเทพที่ได้อันดับสี่นะครับ ตามมาด้วยฮ่องกง เซี่ยงไฮ้ กัวลาลัมเปอร์ กรุงโซล มาเก๊า และอันดับที่สิบได้แก่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งสำหรับรายงานดัชนีชี้วัดความสามารถในการแข่งขันของเมืองในการเป็นจุดหมายปลายทางในการจัดประชุมนานาชาติประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นการประเมินคุณภาพของปัจจัยหลักในแต่ละเมืองโดยมีการพิจารณาจาก สาม ปัจจัยหลักก็คือ หนึ่ง ด้านสุขอนามัย สอง ด้านความได้เปรียบในการแข่งขัน สาม ด้านการสร้างความแตกต่าง ซึ่งดัชนีบ่งชี้เหล่านี้นะครับมาจากการวิจัยเบื้องต้นและข้อมูลจากองค์กรที่เกี่ยวข้องอาทิเช่น International Congress and Convention Association หรือว่า ไอ ซี ซี เอ มาจากธนาคารโลกนะครับ แล้วก็รวมถึงสหประชาชาติ ซึ่งออกแบบมาเพื่อช่วยให้เมืองมีแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดในการเร่งฟื้นฟูอุตสาหกรรมไมซ์ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า สำหรับการขยับอันดับของกรุงเทพนะครับ มีขึ้นในช่วงที่งานไมซ์ต่างๆ เริ่มกลับมาดำเนินงานอีกครั้ง โดยในวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับ กรุงเทพมหานครจะเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Global Summit of Women ในขณะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ จะเปิดใช้งานเต็มรูปแบบในเดือนกันยายน รวมถึงยังได้รับเลือกเป็นสถานที่ในการจัดประชุมเอเปกประจำปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในเดือนพฤศจิกายนนี้อีกด้วย ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ